ก็สวัสดีครับผมวันนี้ พามาชมอีแตนครับ อีแตนอ่าสี่ล้อดั้มไฟฟ้าครับมีสโลว์กลางด้วย พร้อมเครื่อง อาร์ ที ร้อยสิบแรงครับ คันนี้ไม่แพงครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทครับ ก็ คันหน้า L คันท้ายรถกระบะครับคัสซีหน้าห้าครับพร้อมไฟฟ้า โลกลางเอาเตอร์ยกดั้มดู นี่ก็ เป็นดั้มไฟฟ้าครับผม ยกให้สุดเลย แบตด้วยแหละ ก็ น้ำไฟฟ้าแล้วก็มีสโลว์กลางครับ สีสันสวยงามครับผม ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทพร้อมเครื่องนะครับ พร้อมดำพร้อมเครื่องพร้อมสโลว์กลาง ก็ ถือว่าพอฟังครับผม ซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครับได้ทุกรุ่นครับ เป็นรถมือสอง ต่อเหล็กผสมเหล็กใหม่เหล็กเก่านะครับคันนี้ ก็ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม เก้า หก ห้า นะครับ มีบริการขนส่ง ทั่วประเทศครับแต่ว่าทางลูกค้าออกเพิ่มครับส่งขนส่งทางรถยกรถสไลด์ครับ ก็ลาเพียงเท่านี้ครับครับผมสวัสดีครับ